สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้คลิปนี้ยายกิตก็สิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกให้ฟังต่อค่ะพี่น้องค่ะอ่ามื้อนี้ขอเป็นเรื่องของผู้ใหญ่บ้านที่ประกาศเสียงตามสายเด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นมีประเด็นกันอีหยังในโลกออนไลน์นี่เนาะค่ะเนาะยายกิตก็สิเว้าตามที่ยายกิตได้ยินได้ฟังได้เห็นเด้อค่ะเด้อบ่ได้เห็นค่ะได้เห็นค่ะพี่น้องค่ะได้เห็นจากช่องยูทูบเบอร์แล้วก็ได้ฟังจากไลฟ์สดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับยายกิตนะพี่น้องค่ะก็สิมาเว้าให้ฟังตามที่ว่าได้เห็นได้ฟังมาน่ะนะประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับยายกิตคือว่าได้ฟังกับหูเจ้าของล่ะพี่น้องค่ะตอนที่ไลฟ์สดนะอันตอนผู้ใหญ่บ้านประกาศนะพี่น้องคะว่าประกาศหยังสิมาให้ฟังเนาะค่ะนะว่ามันเป็นประเด็นอีหยังกันนะเราจังได้มาประกาศนะพี่น้องคะตอนที่เราประกาศนี่เราบอกว่าเรามาประกาศขอระบายความในใจเด้อค่ะเด้อเราบ่ได้ประกาศหาคนงานโน่นนี่นั่นเด้อพี่น้องคะเราประกาศระบายความในใจของเรานะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะอยากสิมาให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นมาจังไดเนาะค่ะเนาะแต่แรกๆนะพี่น้องคะมื้อแรกน่ะนะที่ลุงพลไปอ่าดำเนินการที่ว่าไปเขาเรียกล่ะไปอ่าเลื่อยไม้ยูคาที่ว่าไม้เป็นอ่าสิไปเฮ็ดแม่แม่แบบแม่พิมพ์ที่เมื่อวานนี้ยายกิตเฮ็ดคลิปไปนะพี่น้องคะที่ลุงพลกำลังเดินเดินอ่าเดินเรื่องทำกับอ่าปูกระเบื้องอะนะก้อนสิเฮ็ดก้อนสิปูนบ่พี่น้องคะก็ต้องไปเฮ็ดแม่แบบพิมพ์แล้วก็ไปเฮ็ดคานก่อนแม่นบ่อ่าลุงพลกับยูทูบเบอร์ก็พากันไปเฮ็ดแล้วพี่น้องคะบัดคนมันบ่หลายนะคนบ่มีมันก็เลยเฮ็ดบ่ได้บ่แล้วนะพี่น้องคะบัดทีนี้ยามมื้อแลงมาแม่นบ่พอยามมื้อแลงมาลุงพลก็เลยประประชุมกับยูทูบเบอร์นะพี่น้องคะให้ยูทูบเบอร์เนี่ยประกาศซอยแหน่จั่งซี้นะให้คนมาซอยแหน่บ่บัดนี้ลุงพลก็เลยบอกญาติน้องอาชีนะพี่น้องคะไปอ่าบอกผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับตอนนี้เนาะสำหรับญาติน้องอาชีไปบอกอ่าตอนใดอ่ะก็สิมาฟังกันค่ะพี่น้องคะประมาณนี้ล่ะบัดทีนี้พอพอมื้อนี้ยามมื้อเช้านะพี่พี่น้องคะที่ว่าคนไปคนไปหลายๆน่ะนะตอนยามมื้อเช้าเลยเด้อค่ะพี่น้องคะที่ได้ยินว่าประกาศเสียงตามสายนี่เนาะตอนยามมื้อเช้าเลยเด้ประมาณอ่าจักโมงน่ะอ่าประมาณช่วงพระมาบิณฑบาตนะพี่น้องคะอยู่บ้านยายอุ่นน่ะล่ะยายกีก็ไปฟังไลฟ์สดนำเพิ่นแม่นบ่บัดทีนี้อ่าฟังไลฟ์สดประมาณสิบห้านาทีพี่น้องคะประมาณสิบห้านาทีสามสิบสี่นาทีนี่ล่ะบัดนี้ก็เลยได้ยินเสียงประกาศผู้ใหญ่บ้านค่ะพี่น้องคะมาตามสายนี่ล่ะฮัลโหลฮัลโหลแล้วก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ <coughs> ก่อนที่ขอโทษค่ะพี่น้องคะ <coughs> ก่อนที่ได้เล่าเว้าประกาศนะแล้วก็ว่าฮัลโหลฮัลโหลจั่งซี้เนาะพอฮัลโหลเสร็จแล้วผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าประกาศประกาศว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะผู้ใหญ่บ้านว่าประกาศจากผู้ใหญ่บ้านเด้อมื้อนี้เนี่ยอ่ามีเรื่องสำคัญสิมาเว้าสองเรื่องว่าซั่นพี่น้องคะเราประกาศว่าจั่งซี้เนาะมีเรื่องสิเว้าสำคัญมีเรื่องสองเรื่องว่าซั่นหนึ่งเรื่องแรกว่าซั่นแล้วว่าถุงอ่าการอันถุงอันกันชีพนั่นน่ะถุงข้าวที่เพิ่นมาอั่นอ่าแจกบริจาคนะพี่น้องคะประมาณนั้นละอ่าประมาณสี่ห้าครอบครัวเด้อว่าซั่นนี่มาเอาให้มาเอาว่าซั่นถ้าบ่มาเอาน่ะมอดมันสิจ่อข้าวสารเบิดเด้ฟ้าวมาเอาว่าซั่นมีบ้านเลขที่สี่สิบแปดบ้านเลขที่เจ็ดสิบสามบ้านเลขที่แปดสิบหกบ้านเลขที่เก้าสิบเจ็ดประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะมาเอาเด้อว่าซั่นระวังสิค่ะพี่น้องคะมาอยู่นี่โดนแล้วบ่ทันมาเอาว่าซั่นประกาศสองเรื่องนี่ล่ะเรื่องสำคัญคันเอาไว้นี่โดนน่ะมอดสิกินว่าซั่นถุงยังชีพถุงช่วยชีวิตนะพี่น้องคะถุงข้าวนะถุงอาหารการกินของแห้งนี่ล่ะได้บริจาคมาเดี๋ยวว่าได้มาจากอัน อันเพิ่นเอามาให้นะนะประมาณนี้เนาะมันอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะพี่น้องค่ะบาดทีนี้เราก็ว่าได้ได้ยินแล้วก็ฟ้าวมาเอาระวังสิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเรื่องที่สองว่าซั่นผู้ใหญ่บ้านว่าอันนี้เสียงผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะเด้อสมมุติยายกิดเว้าแบบว่าอ่าบ่สุภาพแล้วเว้าหยาบคายแน่ก็บ่แม่นยายกิดเด้อค่ะเด้อยายกิดสิเว้าตามที่ว่าผู้ใหญ่บ้านเว้านะประกาศตามเสียงตามสายนะพี่น้องส่วนตัวยายก็บ่เป็นคนเว้าหยาบคายเด้อพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะอันนี้ผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะเด้ออันนี้สิอ่านตามผู้ใหญ่บ้านเว้าเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็นคนเขียนมาเลยเออ บาดนี้นี่ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าข้อสองว่าซั่นพี่น้องค่ะระวังสิละอันพระอาจารย์สมบัติอันมาบอกแต่เช้านั่นน่ะเลี้ยงไปเฮ็ดอาหารการกินให้อันอันคนที่ว่าสิไปปูกระเบื้องนั่นน่ะอันอันอันเรื่องเราเราบอกว่าและมีเรื่องให้ให้แจ้งระหว่างสิค่ะพี่น้องคะเรื่องอาจารย์สมบัติมาบอกแต่เช้าเพราะอาจารย์สมบัติคือเป็นพระนะพี่น้องคะมาบอกเราแต่เช้ามื้อนี้ล่ะเราได้ศูนย์ในโมโหเนี่ยนะพี่น้องคะเรื่องนี้ละและเมื่อเรื่องและมีเรื่องสิแจ้งให้ทราบว่าซั่นระหว่างสิค่ะพี่น้องคะเรื่องที่ว่าการมัดลวดเหล็กน่ะนะ อันเจ้พงน่ะมาบอกนะเจ้พงก็ย่าน้องอาชีนะพี่น้องคะแล้วเอิ้นแบบสี่นะไอ้เจ้พงมาบอกน่ะนะว่าให้มือละสามอ่ามือมือละสามร้อยบาทน่ะนะเพราะว่าผมบ่รู้รายละเอียดระหว่างสี่ค่ะพี่น้องคะระหว่างสี่เนาะมาแจ้งให้ผมอ่ามาแจ้งให้น่ะนะประชาให้ผมมาประชาสัมพันธ์ให้น่ะนะเรื่องนั่นน่ะเรื่องพื้นอ่าเรื่องการทำอ่าเทพื้นอันกระเบื้องอันกระเบื้องอันศาลาน่ะนะระหว่างสี่ค่ะพี่น้องคะ อัน ให้ผมประกาศให้นั่นนะผมบ่ได้รู้เรื่องว่าซั่นพี่น้องคะผมบ่ได้รู้รายละเอียดนำว่าเรื่องราวมันเป็นจังไดพวกเพิ่นบ่มาประชุมกับผมผมเลยบ่รู้เรื่องเงินเรื่องทองนั่นน่ะเงินบ่ได้อยู่อยู่กับผมเงินมันอยู่กับเขา อ่าผมเป็นแค่ผู้ใหญ่บ้านระหว่างสิค่ะพี่น้องคะแบบว่าว่ายังไงว่าอันบ่เห็นหน้าเห็นตาเราคำหน้าคำตานะเราเครียดประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะว่าเงินเนี่ยบ่ได้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เงินก็ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้ถือประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็เลี้ยงมาให้ประกาศไปอัน มัดเหล็กมัดลวดนั่นน่ะบ่ได้เว้ารายละเอียดเราฟังแล้วเราเลยบ่รู้เราเลยบ่ได้ประกาศให้มื้อแรกพี่น้องคะเราก็เลยมาประกาศมื้อที่พระไปบอกมื้อนี้แหละพี่น้องคะพระไปบอกว่าให้ประกาศให้ผู้หญิงไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พวกมามัดเหล็กมัดหยังแน่นะพี่น้องประมาณนี้ล่ะเราเลยมามาประกาศเราเลยมาระบายมันต่อพี่น้องคะเราบ่ได้ประกาศเรื่องงานเด้เรามาระบายพี่น้องคะเลยบอกสิเนาะแล้วเลยบอกว่าฝากบอกพวกยูทูบเบอร์เด้อที่ทำงานอยู่บ้านลุงพลนั่นน่ะอย่ามาปั่นกระแสหลายว่าซั่นระหว่างสิกับพี่น้องคะเราเว้าเด้บ่แม่นยายกิดเด้อย่ามาปั่นกระแสหลายทำให้คนอื่นเขาทะเลาะกันมันเกิดการอ่ะอ่า เราบอกว่าผู้ใหญ่บ้านน่ะเกิดการเหลืออดเหลือทนแล้วอดทนมาโดนแล้วบ่ให้เข้ารบอ่าผู้นำระหว่างสิค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะคนอื่นน่ะน่ะอยู่บ้านกกอกนั่นน่ะมาทำให้บ้านกกอกทะเลาะกันว่าซั่นระหว่างยูทูบเบอร์บ้านอื่นนะพี่น้องค่ะมาถ่ายทำอยู่บ้านลุงพลน่ะนะว่ามาทำให้บ้านกกอกทะเลาะกันว่าซั่นพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะเราก็เลยว่าอัน ผู้ใหญ่บ้านนี่นะบอกให้ชาวบ้านฮักแพงกันเด้อว่าซั่นพี่น้องคะให้ฮักแพงกันคือเก่าอย่าสิแบบว่าอย่าไปสนใจพวกอันเราบอกว่าจั่งซี้กับพี่น้องคะให้ฮักแพงกันคือเก่าไผสิว่าจังใดก็สร้างหัวมันว่าซั่นประมาณนี้เด้อค่ะเด้ออันนี้ผู้ใหญ่บ้านเว้าเด้อบ่แม่นยายกิจเด้อค่ะเด้อสำหรับว่าหยาบคายเป็นผู้ใหญ่บ้านเว้าวันเถาะผู้ใหญ่บ้านว่าให้พวกเฮาเนี่ยฮักแพงกันคือกันผู้ใดว่าจังใดก็สร้างหัวมันระหว่างสิพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะบาดนี้เราก็บอกว่าสำหรับยูทูบเบอร์ที่มาทำข่าวบ้านลุงพลนั่นน่ะ อย่าปล่อยข่าวบ่ดีออกไปว่าซั่นพี่น้องคะระวังสิล่ะมันบ่แม่นความจริงว่าซั่นท่านมาทำข่าวน่ะท่านมาอยู่บ้านกกอกเนี่ยประมาณ สามสี่ เดือนแล้วมีแต่ข่าวบ่จริงว่าซั่นระวังสิเนาะค่ะเนาะมันทำให้อ่าผมเนี่ยเบิดความพยายามเบิดความอดทนมาโดนแล้วผมสิขอระบายแน่ระวังสิประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับอันเล่าเว้าพี่น้องคะผมพยายามทำอันอันให้คนน่ะฮักแพงกันแต่ว่ายูทูบเบอร์มาปล่อยข่าวระหว่างสิพี่น้องคะปล่อยข่าวให้ชาวบ้านทะเลาะกันน่ะนะระหว่างสิค่ะพี่น้องคะแล้วก็บอกว่า ยังน่ะอ่าพี่น้องทางบ้านเฮา อันได้รับอ่าได้พี่น้องทางบ้านเฮาได้รับผลกระทบระหว่างสิเด้อค่ะเด้อเราประกาศตามสายนะตอนนี้ ตอนนี้นี่นะพวกบ้านกกอกนั่นน่ะเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันต่างคนต่างมีไร่มีนามีมันแม่นบ่พี่น้องคะระหว่างสินะในช่วงนี้นะการเก็บเกี่ยวข้าวผมอยากให้เข้าใจผู้นำแน่ว่าซั่นระหว่างสิเนาะผมอยากให้เข้าใจผู้นำแน่ว่าซั่นที่ผ่านมาน่ะนะระหว่างสิพี่น้องคะที่ผ่านมา อันตั้งแต่โดนๆนี่นะว่าซั่นแล้วว่าเสาศาลานั่นน่ะเสาทอเฮียนแล้วกับอ่าศาลากำลังบักใหญ่ชาวบ้านก็พากันเฮ็ดพากันทำแล้วก็เสาใหญ่ๆก็พากันแบกลงมาจากภูซอยกันให้ได้รับความร่วมมือกันตลอดมาว่าซั่นระหว่างสิเนาะค่ะเด้อสำหรับว่าศาลาที่เว้ามันเป็นประเด็นอยู่น่ะพี่น้องค่ะ ศาลาก็บักใหญ่เสาก็บักใหญ่ก็พากันเฮ็ดพากันทำซอยเหลือกันมาบ่มีเรื่องบ่มีบ่มีราวว่าซั่นพี่น้องค่ะแต่ว่าพวกเจ้านั่นน่ะแล้วว่าพวกเจ้าหมายความว่าเฮ็ดพวกว่าที่เฮาเนี่ยล่ะพี่น้องค่ะมาใหม่นี่นะระหว่างสิพี่น้องค่ะแล้วว่าแต่ว่าพวกเจ้านี่นะพวกยูทูบเบอร์พวกมาใหม่นี่ล่ะพวกมาต่อเติมสิมาปูกระเบื้องนี่นะมายูแยงมายูยงระหว่างสิค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นว่าซั่นเพราะฉะนั้นระหว่างสิอย่าจิเขียนตามแล้วเว้าเลยเด้อค่ะเด้อ เพราะฉะนั้นผมอยากสิปรับความเข้าใจกับพี่น้องบ้านเฮาว่าซั่นเรามาเว้าบังกะโลเนี่ยเรามาปรับความเข้าใจกับพี่น้องเราพี่น้องค่ะเราบ่ได้มาประกาศตามเฮ็ดปูกระเบื้องเด้เราบอกว่าผมมาประกาศเนี่ยผมมาปรับใจกับความมาผมมาปรับใจกับชาวบ้านของเฮาให้รักกันแพงกันคือเก่าคนภายนอกนั่นน่ะสิสิเว้าว่าจังใดก็ซ้ำก็สร้างหัวมันอย่าไปหัวซ่าระวังสิพี่น้องคะอันนี้คำเว้าผู้ใหญ่บ้านเด้อก็สร้างหัวมันนี่อย่ากินบ่ได้เว้าเด้เออบัดนี้เราเลยว่า เขาบ่ได้มาหาเฮ็ดให้เฮากินดอกว่าซั่นระหว่างสิพี่น้องคะเขาบ่ได้มาหาข้าวหาน้ำให้เฮากินระหว่างสิค่ะพี่น้องคะเฮาหาข้าวหาน้ำกินเองอย่าสิไปได้เงิดระหว่างสิเด้อค่ะเด้อคำเว้าของเราบ่เราเลยบอกว่า กะผมอยากระบายจักน้อยครับว่าซั่นอ้าวมันก็บ่ได้น้อยหรอกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านจ๋าผู้ใหญ่บ้านประกาศเว้าบักหลายนึงบ่ได้น้อยเด้เออแล้วว่ากะผมเนี่ยอยากระบายจักน้อยครับว่าซั่นนี่ก็อ่าก็ขอโทษก็ขออภัยพี่น้องบ้านเฮาว่าซั่นระหว่างสี่เด้อค่ะเด้อ กะผมน่ะอัดอั้นตันใจมาหลายเดือนแล้วสี่ห้าเดือนผ่านมาแล้วระหว่างสี่พี่น้องค่ะแล้วว่าเราอัดอั้นตันใจแล้วบ่ได้เว้านะพี่น้องค่ะว่านั่นละข่อยน่ะอัดอั้นตันใจมาหลายมาหลายมาโดนแล้วว่าซั่นข่อยอยากสิระบายเท่านั้นแหละระหว่างสี่พี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะเราก็เลยบอกว่าวงเล็บพี่น้องค่ะแล้วบอกว่าเพราะฉะนั้น ผมกะขอระบายไว้เท่านี้เพียงแค่นี้ละขอบพระคุณครับว่าซั่นแล้วก็เว้าประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใหญ่บ้านค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เว้าประมาณ อ่า หกเจ็ดนาทีค่ะพี่น้องค่ะระระหว่างนาทีสี่สิบนาทีที่สิบห้าสี่สิบ เอ่อนาทีที่สิบห้า สามสิบสี่วินาทีถึงนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนาทีสิบสองนาทีแล้วเว้าไว้ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับประกาศนะพี่น้องค่ะสำหรับประกาศเสียงตามสายคือว่าไงว่าเราเอาจริงค่ะพี่น้องค่ะเราโกรธแล้วว่า เราว่าเราเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเราบอกว่าว่าไงว่าคนน่ะบ่ไปปรึกษาหารือเรา อาสรุปคือว่าไงสรุปแล้วแล้วยายกิจเราสรุปให้ฟังกับพี่น้องค่ะว่าผู้ใหญ่บ้านคิดจังไดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตามที่เราเว้าไว้มาเด้อันไว้ฟังแล้วอันนี้ผู้ใหญ่บ้านเว้าเด้อบ่แม่นยายแต่ตอนเนี้ยพี่น้องค่ะยายกิจสิเว้ารายละเอียดแล้วก็สรุปให้ฟังว่าผู้ใหญ่บ้านคิดจังไดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเราคิดว่าอ่าลุงพลล่ะหรือว่าอันคณะกรรมการยูทูบเบอร์นี่ล่ะบ่ไปปรึกษาหารือเราเราก็เลยแบบว่าว่าเฮ็ดอีหยังขำหน้าขำตาเราเราเลยบ่พอใจเออบาดนี้เราก็เลยว่าเงินทองน่ะเราก็บ่ได้ถือเราบ่ได้จับเราบ่ได้รู้เงินทองอยู่กับผู้ใดไก่ผู้นั้นรับผิดชอบเราก็เว้าประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะพอเราบ่รู้เรื่องเลยสิเฮ็ดแบบใดแบบใดมีผู้ใดมาถามบ่มีผู้ใดมาบอกระหว่างสิพี่น้องค่ะเฮ็ดคำหน้าคำตาเราบ่ได้มาปรึกษาหารือเราระหว่างสิค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ อาเจ้พงน่ะย่าน้องอาชีแล้วเอิ้นเจ้พงกับพี่น้องค่ะแสดงกับเพิ่นสนิทกันเพิ่นเจ้เนาะค่ะเนาะแล้วว่าเจ้พงย่าน้องอาชีมาบอกเราน่ะก็มาบอกจ้อๆนะพี่น้องค่ะบอกบอกมื้อยามมื้อเช้าสินะจ้อๆนะการเฮ็ดงานใหญ่มันต้องปรึกษาหารือกันหลายๆมื้อแล้วก็เว้าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับพระอาจารย์สมบัติมาบอกนั่นน่ะก็มาบอกยามมื้อเช้าคือกันที่หลังจากว่ามื้อแรกไปมัดลวดบ่มีคนแล้วนะพระอาจารย์สมบัติเลยมาบอกเราเลี้ยงมัดลวดน่ะนะอันบ่แม่นมัดลวดพี่น้องค่ะไปบอกเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ให้ซุมผู้หญิงไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะเราก็เลยปรับเว้าแบบประมาณนี้แบบว่าเว้าประมาณแบบว่า เออเขานี่ยังล่ะพี่น้องคะ อ่าโมโหน่ะนะเว้าประมาณโมโหแล้วก็เว้าประมาณแบบว่ามันระบายนะสำหรับประกาศเสียงตามสายนี่เราบ่ได้อ่าเน้นว่าให้ไปซอยกันหรือว่าบ่เน้นว่าให้กลายไปร่วมมือหยังเด้อค่ะเด้อว่าไงว่าเรามาขอระบายน่ะนะคือว่าไงว่าเราสุดท้ายว่าผมมาขอระบายระหว่างใจพี่น้องคะแล้วก็เว้าตามมัน เคยนี่ยังล่ะตามโมโหของเรานะพี่น้องคะสำหรับประกาศเสียงตามสายมือที่ยายแยกกิจอย่างนี้นะพี่น้องคะมือที่ว่าปูกระเบื้องกันละเมื่อนมัดลวดมัดเหล็กนี่ละ เรามาเว้าตอนเราโมโห แล้วก็เรามาระบายแล้วก็ว่าง่ายว่าอ่าเราเสียสตินะพี่น้องคะแบบว่าว่าง่ายว่าคุมควบคุมอารมณ์บ่ได้ตอนประกาศน่ะนะมันก็เลยกลายเป็นว่าผู้นำเว้าแบบซี้มันบ่เหมาะสมตามประกาศตามเสียงตามสายออกมาน่ะนะพี่น้องคะตามเว้าตามโมโหน่ะนะพอผู้ใหญ่บ้านเว้าตอนโมโหวันเถาะพี่น้องคะมันก็เลยฟังบ่เหมาะบ่สมน่ะนะสำหรับผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเนาะผู้ใหญ่บ้านก็ไปไปทบทวนเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปที่ยายกิดเว้าไปถ้าผู้ใหญ่บ้านได้ยินก็ ก็ยายกิดหวังดีนะพี่น้องคะเนาะพอผู้ใหญ่บ้านเว้าตาตอนโมโหน่ะนะพี่น้องคะมันก็เลยกลายเป็นศูนย์มันเลยกลายเป็นแบบว่าบ่ได้เว้าเรื่องงานเรื่องการแค่เรามาระบายความในใจเราเราว่าเราอะอะอัดอั้นตันใจมาหลายเดือนแล้วนะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านว่าทัดสิออกมาแถลงว่าบ่ได้เว้ามันเป็นไปบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าคลิปก็ได้ยินยายกิดได้ยินไลฟ์สดแล้วก็ไลฟ์สดตอนนี้พวกเพิ่นก็บ่ทันได้ลบพี่น้องคะชั่วโมงหลายเป็นเป็นชั่วโมงกว่าเนาะค่ะเนาะยายกิดได้ฟังประมาณอ่าเจ็ดนาทีที่เราเว้าพี่น้องคะนาทีที่สิบห้าไปถึงนาทีที่ยี่สิบเอ็ดเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใหญ่บ้านเว้าไว้เนาะแล้วก็บ่ต้องออกมาแก้มาแถว่ามันเป็นอ่าการเว้าตอนตอนโมโหแล้วก็มามาเว้ากันว่าเป็นอ่าอ่าตอนอ่ากบอ่าเขาเนี่ยอย่าบ่อย่าออกมาแถว่าระบายอารมณ์แล้วก็อย่าออกมาแถว่าอ่าควบคุมอารมณ์บ่อยู่จั่งซี้พี่น้องคะมันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะเพราะเราเคยออกมาเว้าแล้วแถแล้วครั้งหนึ่งแม่นบ่ว่าเราเว้ากับคนที่แบบว่าโทรศัพท์มาหาเราเรื่องอัน เรื่องอันแม่ชมพู่ขึ้นเขาแม่นบ่พี่น้องคะว่าอั่นเลาไว้เว้าเว้าเพราะเพื่อเป็นว่าระบายอารมณ์เว้าเพื่อเป็นการโกหกผู้หญิงคนนั้นซื่อๆนะเลาก็มาแถแบบซั้นแม่นบ่แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะบ่ต้องมาแถอีกเด้อผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเว้าตามแบบเด็กน้อยนะเว้าตามแบบโกนตอนเด็กน้อยโมโหทะเลาะกันนะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะว่าง่ายว่าเราบ่มีภาวะการที่แบบว่าควบคุมอารมณ์สำหรับคลิปนี้สำหรับเช้านี้ว่าต่อพี่น้องคะว่าเราเฮ็ดเอ่อบ่ถูกต้องน่ะนะสำหรับอันตอนที่ประกาศแบบซี้เนาะค่ะเนาะประกาศรุนแรงเกินไปคล้ายๆแบบว่าบ่แม่นประกาศเรื่องงานเรื่องการนะมาประกาศระบายอารมณ์เจ้าของใส่ไมโครโฟนนะพี่น้องค่ะเราคิดว่าบ่มีผู้ใดได้ฟังทันน่ะนะก็ได้ฟังทันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นไลฟ์สดแล้วมันก็เสียงออกออกไลฟ์สดนะบักอย่างแรงเลยเด้อค่ะเด้อสำหรับพวกเจ้าว่าอยากฟังก็ไปหาฟังเอาค่ะพี่น้องค่ะอ่าตอนที่ยายอุ่นเลาใส่บาตรนะพี่น้องประมาณนั้นล่ะอยู่บ้านน่ะบ้านยายอุ่นเลยล่ะสำหรับคลิปที่ยายกิดฟังเด้อค่ะเดินไปไลฟ์สดนะตอนนี้ก็ฟังอยู่ค่ะพี่น้องค่ะก็บ่ทันได้ลบดอกประมาณนี้เด้อค่ะเด้อมันก็บ่น่าลบหรอกพี่น้องค่ะก็เอาไว้จังซั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เจตนาสิไปไปไปอัดเสียงผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่เพิ่นก็ไลฟ์สดตามประสาเพิ่นบ่พี่น้องค่ะตามแบบว่าไลฟ์สดตามปกติของเพิ่นน่ะนะยามมื้อเช้านั่นล่ะบัดนี้เสียงผู้ใหญ่บ้านก็เลยออกตามสายไปเป็นก็เลยกลายเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นคนแบบว่าอารมณ์ร้อนแล้วก็หงุดหงิดแล้วก็เว้า เว้าเรื่องส่วนตัวเจ้าของบ่ได้มาประกาศเรื่องส่วนรวมให้ซอยกันนะพี่น้องคะว่าง่ายว่ามาอ่ามาทะเลาะกับ YouTube มาทะเลาะกับฝ่ายลุงพลน่ะนะประมาณนี้ล่ะสำหรับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เว้าสำหรับสำหรับอ่ เสียงตามสายอันนี้ว่าง่ายว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกนะพี่น้องคะผู้ใหญ่บ้านบ่ให้ความร่วมมือน่ะนะว่าง่ายว่าผู้ใหญ่บ้านเราแบบว่าเว้าเราเว้าว่าศาลาอันเนี้ยที่ทำกันอยู่น่ะพี่น้องคะว่าพวกเราเนี่ยเฮ็ดมาก่อนพวกเราเป็นคนสร้างพวกเราเป็นคนทำพวกเราเป็นคนมุงพวกเราเป็นคนอันอันอาสาสร้างขึ้นมาน่ะนะพี่น้องคะแล้วก็เสาต้นใหญ่ก็พากันไปแบกขึ้นมาด้วยความร่วมมือร่วมใจกันศาลาอันนั้นมันจังได้เกิดประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะว่าพวกเพิ่นเป็นคนทำมาน่ะนะสำหรับพวกที่แบบว่าที่เฮาเนี่ยพี่น้องคะพวกที่มาที่หลังเนี่ยนะสิไปปูกระเบื้องต้อยมาแล้วนะแล้วก็บอกว่า อ่าอย่ามาปั่นให้คนทะเลาะกันแค่ปูกระเบื้องซื่อๆระหว่างสี่พี่น้องค่ะแล้วก็ว่าพวกเราเฮ็ดมานั่นน่ะเฮ็ดมาแต่โดนแล้วกะพวกเราบ่เฮ็ดคงสิบ่ได้เป็นศาลานี้มาแล้วก็วางสิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็อย่ามาปั่นกระแสอย่ามาสร้างกระแสระหว่างสิพี่น้องค่ะแล้วว่า YouTube ที่ไปอยู่บ้านลุงพลนี่ล่ะว่าสร้างกระแสประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อจะรับอันนี้คือยายกิจเว้าเว้าตามที่แบบว่าตามที่เป็นเทปเป็นหยังเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านยายกิจก็ว่าเล่าเว้าออก ออกเทปตอนเนี่ยพี่น้องคะออกไมโครโฟนตามเสียงตามสายนี่นะเราควบคุมอารมณ์บ่อยู่นะแล้วว่าตอนโมโหมันก็เลยภาพออกมาบ่สวยงามน่ะนะเราก็เลยเว้าอ่าว่าไงว่าทะเลาะกันพี่น้องคะทะเลาะกันนั่นล่ะประมาณนี้เนาะสำหรับยายกิจเลยว่ามุมมองว่าบ่เหมาะสมนะผู้ใหญ่บ้านขาเจ้าเว้าบ่เหมาะสมเด้เออนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับผู้ใหญ่บ้านว่าสิแท้ว่าเจ้าของบ่ได้เว้ามันเป็นไปบ่ได้เว้าเด้อค่ะเด้อเจ้าได้เว้าออกเสียงตามสายแล้วก็เจ้าบ่ต้องไปหาแจ้งความเขาว่าเขาอัดเสียงอัดเทปเจ้าของเพราะว่าเจ้าของเว้าแล้วมันก็ออกตามไลฟ์สดเขาน่ะนะบ่ต้องไปหาแจ้งความเขาเด้อผู้ใหญ่บ้านเพราะมันบ่ถูกต้องผู้ใหญ่บ้านเว้าบ่ถูกนะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะถ้าสมมุติว่าเครียดให้เขาว่าเขาบ่ไปปรึกษาหารือว่าเงินบ่ได้ถือได้จับได้บายนำเขาแม่นบ่พี่น้องคะอันนี้ก็ต้องไปถามกันดีๆแม่นบ่บ่ต้องมาเว้าประกาศตามเสียงตามสายแม่นบ่พี่น้องคะเรื่องเงินเรื่องทองแม่นบ่เราว่าเราบ่ได้ถือได้จับเราบ่รู้นะพี่น้องคะเราบ่ขอรับผิดชอบตรงนี้ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อกะเว้าให้ฟังละเอียดแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับพวกเจ้าสิคิดว่าจังใดกะ คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อก็คอมเมนต์ให้ตามแบบว่าว่าไงว่ายายกิจบ่ได้ด่าบ่ได้ว่าเด้อค่ะเด้อยายกิจเว้าตามผู้ใหญ่บ้านเว้าน่ะนะถ้าสมมุติเป็นคำหยาบคายเนี่ยก็ขอโทษค่ะพี่น้องค่ะเป็นคำหยาบคายของผู้ใหญ่บ้านบ่แม่นคำหยาบหยาบคายของผู้ใหญ่กิจเด้ที่บ่ว่าตาสร้างหัวมันหรือว่านู่นนี่นั่นยายกิจคนยายกิจบ่ได้เว้าผู้ใหญ่บ้านเว้านะ บอกตามเสียงตามสายนะนะพี่น้องค่ะเราก็ดูเดือดนะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้ทุกคนรักษามาคีกันเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ